ครับ ครูชื่อ ครูบัญชาบุญสิงห์ครู ชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านวังผือขามป้อม นะครับ งานที่รับมอบหมายนอกจากภาระงานสอนก็คือ เป็นหัวหน้าฝ่าย บริหารทั่วไป นะครับเป็นหัวหน้างานลูกเสือ เป็นหัวหน้าหมวดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เป็นผู้รับผิดชอบ โรงเรียนโครงการโรงเรียนวิถีพุทธโครงการฐานตาสีขาว เป็นครูประจำชั้น มัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นครูเวรประจำวันศุกร์ นะครับ แล้วก็รับผิดชอบ งานสอนวิชา ประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ชั้นป สี่ ถึงม สาม แล้วก็ รายวิชา สังคมศึกษาชั้นป สี่ ป ห้า ป หก นะ แล้วก็รับผิดชอบสอน วิชาแนะแนวม สาม รับผิดชอบสอน ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นะครับ สิ่งที่จะฝากถึงนักเรียนนะครับ เพราะเรามาโรงเรียนทุกวันเนี่ยเป็นการ ลงทุนอยู่แล้วนะครับ เป็นการลงทุนเราได้อะไรกลับไปบ้าง นะครับเราขาดทุนหรือไม่ในแต่ละวัน นะครับหนึ่งเราลงทุนอะไรบ้าง ลงทุนจากคุณพ่อคุณแม่ให้ตังมาโรงเรียน มา ซื้อกับข้าวทานในตอนเช้าลงทุนอาบน้ำลงทุนแปรงฟันลงทุน รีดผ้าถือว่าเป็นต้นทุนทั้งหมดนะครับลงทุน ทุนจากการใช้แรงงานที่จะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ ประกอบสัมมาอาชีพช่วยงานทางบ้านแต่เรามาเรียนหนังสือสิ่งต่างๆเหล่านี้ เมื่อเรามาเรียนแล้วเราได้อะไรกลับไปบ้านบ้าง ในแต่ละรายวิชาที่คุณครูเขาสอนเนี่ย เราได้อะไรกลับไปเราเคยไปทบทวนไหม เราเคยวาดอนาคตไหมตั้งเป้าหมายไหม ว่า โตขึ้น เราจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรบ้างเราจะนำความรู้เหล่านั้นไปประกอบสัมมาอาชีพยังไงบ้าง นะคุณมีเป้าหมายที่จะเป็น เจ้าของกิจการมีเป้าหมายที่จะเป็น หมอเป็นวิศวะประกอบอาชีพอะไรต่างๆเนี่ย คุณเคยไปศึกษาหรือไม่ว่า ในอาชีพนั้นๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง นะครับต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง มีวิธีการ อ่านหนังสือมีวิธีการเตรียมตัวมีวิธีการ เจาะประเด็นเรื่องราวต่างๆที่จะเรียนยังไงบ้าง นะจบม สามแล้วคุณจะไปเรียนต่อที่ไหน จบม หกแล้วคุณจะไปเรียนต่อที่ไหนหรือจบม สามจะไป เรียนสายอาชีพหรือเรียนสายสามัญ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องวางแผน นะครับไม่ใช่มาแบบ ทุกวันตามที่กฎหมายกำหนด จบม สามหมดการศึกษา ภาคบังคับสามารถหยุดเรียนได้ ไม่ต้องเรียนต่อ มาแบบทุกวันโดยที่ไม่มีเป้าหมายอันนั้นครูคิดว่าเป็นการขาดทุน นะก็อยากฝากพวกเราว่า มาแล้วเราได้กำไรหรือไม่ นะครับ เราได้กำไรการเรียนทุกวันนี้มันต้อง มีการวางแผนนะครับครับสำหรับครูก็มีสิ่งที่จะฝากนักเรียนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ